จะ11 โมงแล้วยังไม่มาอีกต้องรีบเข้าออฟฟิศด้วย
นั่นน่ะสิ ชัวร์ปะเนี่ยเดียว
น่าจะชัวร์ นั่นไงมาแล้ว สวัสดีครับคุณจุ๋ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งเลยครับ
คุณเดียวนี่ออยน้องสาวของพี่
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
เช่นกันค่ะ
นี่คุณบีมเลขาผมครับ
เลขาเหรอ
เออตามน้ำไปก่อน
ใช่ค่ะ วันนี้เอาทุนมาเพิ่มเท่าไหร่คะ
เอามา30,000ค่ะ
30,000
30,000ถ้าได้กำไรมันได้นิดเดียวเองนะครับคุณออย
เออเดี๋ยวหามาให้ใหม่ค่ะ เพราะน้องออยอะเขามีเงิน
แล้วไม่ทราบว่ามีเงิน และมีแฟนหรือยังครับ
คือ
โสดค่ะ คุณเดี่ยวจีบได้นะคะ
ถ้ามีทุนมาเพิ่มอีกสัก500,000ไม่แน่ บางที เราอาจจะได้ลงทุน ร่วมหุ้นเป็นคู่ชีวิตกันก็ได้นะครับ ที่รัก
อะไรกันออย เงินตั้ง500,000พี่จะหามาจากที่ไหน
ไอ้เซิร์ชถ้าแกอยู่บริษัทใหญ่ๆ แกเบิกล่วงหน้าได้อยู่แล้ว แกก็กู้เขาสิ
นั่นน่ะสิพี่เสิร์ช
ออย บริษัทพี่ไม่มีระบบเบิกล่วงหน้าหรอกนะ
ว่าแล้วชีวิตมันจะต้องมีแต่แบบนี้ ออย เธอจะทนอยู่กับมันได้เหรอ ถ้าไม่สละเรือตอนนี้ พวกเราก็จะต้องจมไปพร้อมกับมัน
พี่เสิร์ช เรามีเรื่องต้องคุยกัน
ออย พี่กลับมาเหนื่อยๆไว้คุยกันวันหลังนะ
ไม่ได้ เราต้องคุยกันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้ ออยจะเลิก
ออยเดี๋ยว ไอ้เสิร์ชแกทำงานเหนื่อยมากใช่ไหม ถ้าเหนื่อยมากนะ งั้นแกไปซักผ้า
แล้วทำไมผมต้องไปซักด้วยครับ
ออย ไอ้เสิร์ช
ไปซักผ้า
เอาไปซะ
ไอ้เสิร์ชนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป แกกับฉันเราไม่ได้เป็นอะไรกัน
ออย หมายความว่าไงอะ
ก็หมายความว่าน้องฉันบอกเลิกแกนะสิ ออกไปจากบ้านนี้เดี๋ยวนี้
ออย แต่บ้านหลังนี้พี่ก็ช่วยผ่อนนะ
แต่มันชื่อฉัน ไอ้เสิร์ชเก็บเสื้อผ้าออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้
เป็นไงล่ะ หูตึงเรื่อยไอ้เสิร์ช
ออย ครับ ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ สวัสดีครับ เชิญครับ
ขออนุญาตค่ะบอส
มีอะไรเหรอคุณออม
พอดีมีคนมาร้องเรียนว่าพนักงานของเราไปโกงเขาค่ะ
ฮะ แล้วทราบหรือเปล่าว่าเป็นใคร
ทราบค่ะ มาเดี่ยวกับบีมค่ะ
ไปตามขึ้นมาพบผมหน่อย ตามผู้เสียหายมาด้วยนะ
ได้ค่ะบอส ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่จุ๋มนะพี่จุ๋มนี่ถ้าตามตัวมันไม่เจอแล้วจะทำยังไงเนี่ย
ออยอย่าบ่นไปหน่อยเลยนะมันอยู่ที่นี่แหละพี่สืบมาแล้ว
จาก500,000เป็น1 ล้านจาก1 ล้านเป็น2 ล้านบ้านก็ต้องเอาไปจำนองรถก็ต้องเอาไปจำนำ
โอ้ยออยหยุดบ่นได้แล้ว มาแล้วมาแล้ว
บอสของออมทราบเรื่องแล้วนะคะ บอสเชิญให้เข้าไปพบได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ไปเร็วไปเร็ว
เชิญค่ะ
โอ้ย พี่เสิร์ช
โอ้ย
อะไรนะคะคุณเดียวหุ้นราคาตก แล้วคุณเทรดยังไงเนี่ยฉันขาดทุนไปตั้ง30,000โอเคโอเคงั้นดูให้ดีๆแล้วกันเดี๋ยวฉันหาทุนไปเพิ่มให้
พี่จุ๋มได้มา10,000แต่ขาดทุนไป30,000แบบนี้มันจะไหวเหรอ
การเทรดมันก็เสี่ยงแบบนี้ละออยแต่ถ้าเราได้เรารวยเลยนะออย
แล้วเราจะหาทุนจากที่ไหนมาเพิ่มล่ะพี่จุ๋ม
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยได้ไง
พี่เสิร์ช
ออย
พี่เสิร์ชเหนื่อยไหมกินข้าวมาหรือยังวันนี้เงินเดือนออกใช่ปะ
ออกแล้ว
แล้วกดมาให้ออยหรือยัง
กดมาแล้ว30,000
พี่เสิร์ช นี่จ้ะรางวัล
พี่รักออยนะ
ออยก็รักพี่เสิร์ชจ้ะ
พ่อเสิร์ช แล้วของพี่สาวแฟนล่ะไม่มีเหรอ
ไม่มีหรอกครับพี่จุ๋มผมเลี้ยงได้แต่แฟนพี่จุ๋มคงต้องไปหางานทำนะครับ
แกว่าอะไรนะให้ฉันไปหางานทำฉันอายุปูนนี้แล้วจะไปสมัครงานที่ไหนได้พูดไม่คิด
ผมฝากงานแม่บ้านให้เอาไหมครับ บริษัทที่ผมรู้จักเขาต้องการแม่บ้านอยู่พอดี
ฮันแน่ไอ้เสิร์ชแกกล้าให้ฉันไปสมัครเป็นแม่บ้านเหรอ
แต่แม่บ้านก็เป็นอาชีพสุจริตมีเงินเดือนเลี้ยงตัวพี่จุ๋มได้นะครับ
ฉันว่าฉันให้น้องสาวฉันไปหาแฟนใหม่ดีกว่า เอาที่มันรวยๆง่ายกว่ากันเยอะเลยจริงไหมออย
พี่เสิร์ชพี่เสิร์ชทำงานอะไรอะ ตั้งแต่เราคบกันมา2 ปีพี่เสิร์ชไม่เคยบอกฉันเลย ว่าพี่เสิร์ชทำงานอะไรทำไมต้องเป็นความลับด้วย
ธุรกิจของพี่มันเปิดเผยตัวตนไม่ได้เพราะมันจะกระทบต่อผู้ถือหุ้น
แหม เป็นความลับ ที่แกไม่อยากจะบอกเพราะกลัวน้องฉันจะรู้ว่าแกมันเป็นมนุษย์เงินเดือนหากินไปวันๆฉันทำนายหนังหน้าแกได้เลยไม่มีวันเจริญไปกว่านี้หรอก
นี่พี่เสิร์ชเป็นประธานบริษัทนี้ได้เหรอ ทำไมถึงไม่บอกออย
นั่นน่ะสิพ่อเสิร์ช
ที่พี่ไม่บอก เพราะพี่มีเหตุผลของพี่ เชิญ
ขอโทษครับบอสขอโทษครับผมผิดไปแล้วครับ
หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
เอาเงินคืนฉันมาเดี๋ยวนี้
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมหาเงินมาคืนให้ครับ
ถ้าเธอคืนเงินเขาฉันก็จะไม่เอาเรื่องเพราะถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว คุณออม
ค่ะบอส
ตามเรื่องให้ผมด้วยนะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับบอสขอบคุณครับ
ไปได้แล้ว
ครับ
ค่ะค่ะ พี่เสิร์ช ยังรักออยอยู่ไหม
คุณออม
ค่ะบอส
ส่งแขก
ได้ค่ะบอส เชิญค่ะ
พี่เสิร์ชออยขอโทษอย่าทิ้งออยไป
พี่เสิร์ชยกโทษให้พวกเราเถอะนะ
พี่เสิร์ช ขอโทษอย่าทิ้งออยไปนะ พี่เสิร์ชไปเถอะไปเถอะ
นกหงส์หยกเกาะกิ่งไม้ใหญ่กระโดดว่องไวไล่กินแมลงนกตัวผู้กระโดดมาแย่งตัวเมียก็แกล้งสะบัดหางใส่ตัวเมียก็แกล้งสะบัดหางใส่ นกหงส์หยกโบก